สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ สูงวัย สวสูงวัยออกกำลังกายด้วยการสควอทสร้างกล้ามขา ลดได้ทุกส่วน ก็ค่อยๆทำสะสมไปวันละเล็กละน้อยตามกำลังของสูงวัยค่ะ อยากจะแข็งแรงเราต้องรู้จักรักตัวเองด้วยการออกกำลังกายนะคะ มาออกกำลังกายกับสูงวัยเลยค่ะ กับการสควอทสร้างกล้ามขาในแบบของสูงวัยค่ะ